สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะฮะ อยู่ผมนายซิโรมาสเตอร์กันอีกแล้ว แล้วนะฮะสำหรับวันนี้อยู่กับเกม Assassin's Creed สี่ Black Flag นะฮะ โอเคถามอ่าก่อนอื่นเลยถามว่าทำไมถึง cast ช้า หนึ่ง กูไม่มีเวลา สอง กูติดสอบ สาม กูเป็นหวัด สี่ กูเล่นเพลินนะฮะ ประเด็นหลักอยู่ที่กูเล่นเพลินนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้เราทำอะไรกันบ้างก็อาจจะแค่ทำคร่าวๆนะ ก็คือแบบคร่าวๆแบบคร่าวที่สุดเลยฮะ ก็คือเราอาจจะพาดูระบบคร่าวๆ แล้วก็การต่อสู้ระบบการต่อสู้ในภาคนี้นะฮะ โอเคคร่าวที่สุดก่อน เรายังเราจะยังไม่ไปเจาะลึกในส่วนของการเดินเรือของการล่าสัตว์ของการล่าหาขุมทรัพย์อะไรอย่างนี้นะฮะ ตอนนี้เราขอไป ไปเอ่อพูดถึงเจ๊ เจ๊มาทำอะไร แล้วกูแหลกไอ้เหี้ยอะไร ต้องเข้าใจแล้วคอมกูระดับหมื่นระดับระดับระดับหลักหมื่นนะฮะ ไม่ใช่ระดับหลักแสนนะฮะ กูก็ไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยอะไร กูแค่เด็กอายุสิบหกนะฮะ เออโอเค ระบบการ free running การปีนป่าย โอเค ยังเหมือนเดิม ภาคนี้การปีนป่ายบนต้นไม้จะน้อยลงไปจากภาคสามนะฮะ ถ้าที่ผมเล่นสึกเล่นมาฮึบฮึบก็การปีนป่ายก็ยังมีอยู่ฮะ แต่ว่าจะน้อยลง เอ้ย อุ้ยดีเกือบล่วง โอเค ภาคนี้ส่วนใหญ่จะเน้นวิธีการเดินเรือเป็นหลักนะฮะ คือว่าเราแทบจะกินนอนบนเรือได้เลยนะฮะ โอเค มาที่ระบบการซื้อขายกันก่อน โอเค การซื้อขายนะ ก่อนอื่น Central Store อันนี้จะเป็นชุด คือระบบการขายนะมันจะลดน้อยลงนะฮะ ก็คือถ้าเกิดเราอยากซื้อชุดก็ซื้อชุด ซื้อเกราะ ซื้ออาวุธ ซื้อที่นี่ได้หมดเลยนะฮะ มันจะแบ่งไว้ง่ายดีนะฮะ คือเมื่อเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเราจะซื้อชุดก็ต้องไปร้านชุด จะไปแผนที่ก็ต้องไปซื้อแผนที่ ซื้อร้านแผนที่ ร้านแผนที่อะไรก็ไม่รู้ ทุยนะ โอเค มันจะมีแค่สองร้านที่ผมเห็นหลักๆนะฮะ ก็คือร้านที่เป็นส่วนเกี่ยวกับอาวุธตัวกับตัวเรา แล้วก็อันนี้เป็นร้านเกี่ยวกับการแต่งเรือนะฮะ อุ้ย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 เฟรมเต็ม เฟรมตก เฟรมตก ชิป โอเค เราขอมานี่ก่อน โอเค การซื้อก็คือการ คือมีหนึ่งคือจะเราอัปเกรด ด้านจะเราอัปเกรดเนี่ยคือการอัปเกรดเรือของเรา เรือแจ็คดอนะฮะ แจ็คดอ ทุย แจ็คโด ทุย ส่วนเป็นการอัปเกรดเนี่ยคือจะเป็นแบบเกี่ยวกับพวกพละกำลังการโจมตีอะไรอย่างนั้น แล้วก็ไปกับศักยภาพเรือนะฮะ ส่วนแจ็คดอ appearance นี่จะเป็นแบบเป็นรูปลักษณ์ภายนอกนะ ว่าจะเป็นแม่ย่านางหรือว่าเป็นผ้าใบอะไรอย่างนี้ แล้วก็แม้แต่ตัวล้อเองนะฮะ ตัวเรียกว่าอะไรวะ หางเสือปะเออมั้งไม่รู้ที โอเค ส่วนด้านนั้นจะเป็นพวกซื้อของ พาไปดูร้านซื้อของก็ได้ จะอาจจะแหลกไปนิดนึงนะฮะ เพราะเกมนี้นี่ขนาดผมปรับภาพเป็นหกร้อยคูณพันเอ้ยพันหกคูณเก้าร้อยแล้วก็เอฟเฟกต์ปรับจาก High เป็น Normal หมดเลยนะฮะ ปกติผมเล่น High ก็ลื่นอยู่ โอเค Sword Set ภาคนี้เราเป็นภาคแรกนะฮะที่เห็นที่กูเห็นใช้แม่งใช้ดาบสองมือจับคู่นะฮะ Sword Set นะฮะเราก็ก็เอาเปรียบเทียบเอาแล้วแล้วแต่ความชอบแล้วฮะแล้วมีทั้ง ดี แอล ซี Pistol Set ก็คือเหมือนกัน Outfit ก็มีให้เลือกนะ Outfit บางอันเราต้องปลดล็อกนะฮะ เช่นเราแบบต้องไปทำตามเงื่อนไขแล้วถึงจะปลดล็อกได้ Piece of Art ซื้อได้เลยนะฮะ ซื้อไปเก็บไว้ในคลังเรา Sell Cargo Sell Cargo นี่คือเหมือนกับเราไปล่องเรือแล้วเราเก็บพวก ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาล เป็นรัมเป็นเหล้านะฮะ เป็นเสื้อ เป็นผ้า เป็น metal เป็นเหล็ก เป็นอะไรอย่างนี้เราก็สามารถเอามาขายได้ แล้วนอกจากเอามาขายเนี่ยเรายังสามารถเอาไปใช้เป็นส่วนประกอบในการอัปเกรดเรือได้อีกด้วยไอ้ด้วยนะฮะรวยพุ้ย Sell hunting goods คือเราไปล่าเรือเราเราล่าสัตว์มาแล้วก็เอาสัตว์ที่เราล่าได้มาขาย หรือเราจะไป craft ของก็ยังได้นะฮะ buy hunting คือเราซื้อออกมา โอเค มีอะไรอีกวะเมื่อกี้กูลืมพูดไปอีกวะเอาฟลิปยกก็เออหมดละโอเค
Eh bien, good day, sir.
โอเค โอเค เราจะไปไหนดี โหลดช้าเลย โหลดช้าเลยวิโอเค มาละ โอเค ไปไหนดี ที่เป็นสีเขียวๆนี่คือมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็น เป็นปราสาทนะ ซึ่งเราต้องไปบุกทะลวงไปบุกทำลายแล้วถึงจะได้นี่มา แต่ผมทำครบหมดแล้วครับส่วนที่เป็นรูปเรือสีแดงๆเนี่ยจะเป็นเรือในตำนานนะว่าจะเป็นเรือผีเรือพิเศษเรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ โอเค เราจะไปไหนดี ไปฮาวานา ไม่ไม่เราไปนาซอนาซอดีกว่าโอเค เราจะไป เราพูดถึงระบบการเกี่ยวกับตัวตัวเอ็ดเวิร์ดเลยนะเออลืมพูดถึงประวัติเรื่องนี้ ภาคนี้นะครับพระเอกเราชื่อว่าเอ็ดเวิร์ดเคนเวย์เป็นพ่อของเฮเชมเคนเวย์ซึ่งเป็นพ่อของเอ่อคอนเนอร์เคนเวย์ซึ่งเป็นพระเอกในภาคสามนะโอ้ย้อนไปย้อนไปนะฮะ <laughs> เออทุยโอเค เราจะพูดถึงระบบการต่อสู้นะฮะทั้งตัวเรานะอาวุธทีละอย่างเลยคือหนึ่งอ่ะไล่เลยกันเอาเอาเฮ้ยเจ๊เจ๊นะฮะอาวุธที่เป็นอาวุธระยะใกล้จะมีแค่สามอย่างคือหนึ่งคือมือเปล่า Hidden Blade แล้วก็ดาบนะฮะส่วนแม่งจะแหลกเฮียอะไรกูนักหนาวะการการเลือกอาวุธอย่างเงี้ยกด Q นะฮะส่วนการเลือกอาวุธนี้จะเป็นอาวุธเสริมเป็นเป็นอาวุธแบบนะฮะมีคือปืนระเบิดควันเป็นลูกดอกยาสลบไม่ใช่คนนั้นนะฮะแล้วก็ลูกดอกทำให้คลั่งนะแล้วก็มี rope dart เป็นเชือกนะฮะ เอ่อ Treasure Map จะเป็นแผนที่ขุมทรัพย์นะฮะซึ่งเราจะเก็บได้ตามซากศพหรือที่ต่างๆ Throw Money ก็คือการปาหินส่วนแล้วก็ Throwing Knife กูไม่ใช้ครับ เฮ้ย Throwing Knife น่าจะเก็บ achievement อ๋อเออใช่ใช่ใช่ฟึบ เออนี่ไง ปาได้มาเฮ้ยเฮีย Human Shield การใช้ Human Shield แล้วก็ปืนยังมีเหมือนเดิมนะฮะอย่าลืม ไม่เล่นนานลืมแล้วเล็งไงวะไอ้เฮีย กด shift ความแม่นความแม่นเออความแม่นเป็นต่อ การ loot ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะโอเคกูลืมอธิบายเลยขอคนคนเยอะๆหน่อยดิมา โอเคเขาเลือกดาบนะฮะกดตัวเลขกันได้ปึ๊บการเคาน์เตอร์จะคล้ายๆภาคสามนะฮะ โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก ภาคนี้จะกลายเป็นแอคจากเมื่อก่อนเป็น stealth ก็จะเป็น action ซะมากจะส่วนใหญ่นะฮะ เราจะเดินไปโดยไม่สนใจอะไรชุดดำเจอมา กูไม่เคยแคร์มา โอ้ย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 แหลกแหลกแหลกฟึบ ภาคนี้จะเน้น stealth น้อยลงนะฮะก็เอาจริงๆอย่างกูยังไม่ได้อธิบายระบบเหี้ยเลยเลยเนี่ย ปืนนะฮะจะไม่เหมือนภาคสามปืนจะมีสองกระบอกแล้ว reload ได้ส่วนภาคนี้ครับสี่กระบอกยิงแล้ว reload ทีเดียวรวดเลยครับ ก็เดี๋ยวแสดงให้ดูอ่ะ ปึ้งปึ้ง อ่ะกูแถมให้อ่ะ ส่วนที่เห็นลอยๆสีเหลืองนี่คือเป็นเก็บไอ้นี่เอานะฮะ อันนี้แล้วอ๋อส่วนที่เป็นรูปดาบไขว้นะฮะจะเป็น คล้ายๆกับที่เราภาคก่อนๆคือเราให้ตังไปแล้วมันจะลด ลดค่าการตามล่าของเราได้นะ คือถ้าอยู่ในเมืองเนี่ยค่าการถูกตามล่าของเราจะไม่มีเลยนะฮะจะไม่มีเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดอยู่บนเรือเนี่ยเราอาจจะโดนพวกนักล่าฆ่าหัวไล่เอาได้นะฮะ อุ้ย โอเคอะไรอีกอะ อะไรไม่พูดอีกอะอะไรไม่พูดอีก ระบบการต่อสู้ไปแล้ว เฮ้ยช่วยคนช่วยคน ช่วยคนก่อนนะช่วยคนแล้วมันจะมาเป็นลูกเรือให้เรานะฮะ
His Majesty's honorable representative has decreed the sentence shall be to hang by the neck
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีสิบสี่วินาที เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยปล่อยปล่อยดิปล่อยดิเอาเหี้ยเอา เอาชิบหายเออ ตาย กูกูปล่อยไงกูปล่อยไม่เป็นไอ้เหี้ยเออเพราะมึงเนี่ยเพราะมึงทำไพเรตตาย เหี้ยไม่น่าเลยกูงั่งเลยเหี้ย กูก็ไม่น่าทำให้แม่งรู้ตัวเลยสัตว์ มึงมึง เฮ้ยเฮียนี่สู้ไม่ได้แต่ลืม ลบ อันนี้ต้องทำให้เสียหลักครับกด spacebar ทำให้เสียหลักแล้วจะร่วงลงแล้วก็ฮีฟาดไป เคาน์เตอร์เอ้ย เพื่อนกูไม่นะ กูก็ยิงเพลินกูน่าจะยิงเชือก ใครมันตักเฟสมาเฮียยิงไม่ไปแล้วทีนี้ กลัวกูก็กลัวคลิปจะสั้นไปเอาไงดี เอาไงดี กูก็ไล่ฆ่าคนเล่นแล้วกัน แทะอุ๊ย เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอุ๊ยเหี้ยใครยิงกูแม่งแหลกมองไม่เห็น มามาทีนี้เสือกเลือดนะมึง นี่ไงเตะแม่งเข้าเข้าประตูเลยเหี้ย ฆ่าง่ายอะบอกตรงว่าฆ่าง่ายอุ๊ยไอ้นี้ต้องไอ้นี้ต้องเคาน์เตอร์อย่างเดียวครับ ถ้าเป็นระดับนี้ต้องเคาน์เตอร์อย่างเดียวถ้าเป็นตัวใหญ่ต้องทำให้เสียหลักครับอี้ฟันคอแม่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะพูดอะไรอีกวะนึกไม่ออกว่ะ อีนี่ก็เฟสจัง เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยยิงไม่ถึงยิงถึงวะโอ้ยไอ้เหี้ยเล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 ย เมาส์เอาไอ้เหี้ยไม่ถึง แล้วขยับเข้าไปอีก อุ้ยเหี้ย มามา เดี๋ยวกูบุกป้อมเดี๋ยวกูค่ายนี่เสร็จกูบุกป้อมไปแล้วกันบุกป้อมแล้วจบคลิปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถีบตกอ้าวเหี้ยไม่ตาย โอ้ยไอ้เหี้ยยิงกูจากกี่ทิศโอ้ย มามามา มา เอ้ยเฮ้ยฮิวแมนชิวอ่ะ เฮ้ยยิงกูยิงกูไม่ไม่ไม่หลบหลบสิหลบหลบหลบปึ๊บ โอ้ยเหี้ยแม่งยิงเร็วกว่าเหี้ยเลือดกูจะหมดละเลือดกูจะหมดแล้วนะ ภาคนี้ไม่มีการเติมเลือดครับภาคนี้ต้องรอ regen อย่างเดียวครับ ไม่ใช่ legend นะฮะ regeneration เอาเหี้ยศพตกเลยเว้ย นี่ต่อยมันต่อย อ่ะกูต่อให้กูใช้มือเปล่าเลยอ่ะอุ้ยเหี้ย กูมือเปล่ามามือเปล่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 า มามา มือเปล่ามือเปล่ามือเปล่านี่เออ ภาคนี้ถ้าเกิดเป็นตัวตัวสุดท้ายแล้วมันจะแล้วเราเคาน์เตอร์ตายพอดีมันจะ slow ให้นะฮะ น่าจะอย่างนั้นนะ เฮ้ย เฮ้ย วัด อะไร อุ้ย ไม่ อย่ามึงอย่าโยนระเบิด อย่าโยนระเบิด ยิงซ้ำ ยิงซ้ำ ไม่ไงกระสุนอะไร กูยิงแม่งเฮ้ย ไอ้เหี้ย มันยังไม่ตาย โอชิต ลบ ลบ ปรับไปเสียจังหวะ แล้วก็แหลก ไอ้เหี้ย ดึงให้ล่วง ทิ่มมัน ไอ้ป้อมนี้เข้าไงวะ อ๋อ ป้อมนี้เข้าข้างนอก ภาคนี้สามารถปีนป่ายบนหินได้แล้วนะฮะ save pirate อีกแล้วเหรอ เมื่อกี้กูเพิ่งทำตายมาไปสับไปคนหนึ่งนะเว้ย เอาเหอะ เอาเหอะ ฮึบ ชุบ การปีนภาคนี้จะดูดูดูแบบมีอิสระมากๆมากขึ้นนะ ไม่ใช่ว่าต้องปีนขึ้นไปตามหินตามอะไรอย่างเดียว ที่ปีนตามซอกได้นะฮะ ปีนตามซอกตามหินตามอะไรได้ โห แม่งอยู่อย่างนี้เลยเหรอ แล้วกูจะสู้ยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย กูจะช่วยพวกมึงยังไงวะ กูเข้าไปดูมึงไม่ได้เลยไอ้เหี้ย กูลงไงวะ กูกลัวลงแล้วกู อื้อหือ สองคนนะ สองคน เออ เยี่ยม ตายไปซะ เฮ้ย ชิบหาย แม่งรู้ตัว อ้าว ช่างมัน เมื่อกี้กูว่าน่าเอา ต้องรอแม่งหายอีก อ่ะ ฟรี เออ ฟรีได้ละ ถ้าเกิดเรา แล้วเรา free prisoner ได้ มันก็จะกลายไปเป็นลูกเรือให้เราในบนเรือนะฮะ โอเค ไม่ไม่ทำไปถล่มป้อมเล่นดีกว่า แต่ถล่มป้อมเสร็จก็จบคลิปนะ โอ้ย เป็นช่วงนี้เป็นหวัดก็นู่นนะ ฮึชไปไหนต่อวะ ขึ้นดิ เฮ้ย ขึ้น เฮ้ย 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 ใจเย็นเฮีย เออ เมื่อกี้กูไปกด ไปกดไอ้นี่คลิกค้างมาเลยจะเป็นจะเหวี่ยงเหมือนแทน ตีเตะล่วงกระกระเอ้ยไม่ใช่ กระทุ้งล่วงเลย เฮ้ยโย เชื่อ ถ้าเรากดเออเป็น Eagle Vision ค้างนะฮะ มันจะมีการ mark mark ศัตรูไว้ศัตรูพอเราเป็นมุมอับอย่างเงี้ย มันก็เป็นศัตรูแดงๆเห็นอยู่อยู่ดีนะฮะ ก็คือเป็นการ mark ไว้ไม่ใช่ว่าเรามองเห็นเฉยๆ ก็จะก็คุณจะมีประโยชน์มากขึ้นนะฮะ สำหรับ Eagle Vision เป็นอะไร Vision Vision เออเอาเหอะไอ้เหี้ย มามีอีกตัว มันจะ mark ไว้ตัวแดงๆจะเห็นได้ง่ายนะฮะ อันนี้นะฮะ คือระฆังนะฮะ ถ้าเกิดศัตรูเห็นเราแล้วมันจะมาสั่นระฆังจะมีศัตรูมาเพิ่มขึ้นนะฮะ มันไม่ยากต่อเราในการ เฮ้ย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 ยิงนี่ยิงยิงเออไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เฮ้ยไอ้เหี้ย สัมปทานกันไอ้เหี้ยพอง หลับไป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 ใจเย็น ไอ้เหี้ยหลายตัวอีกไอ้สัตว์ วิเหี้ยค้างแหลกแหลกแหลกไอ้เหี้ยทำนู่นทำนี่เยอะแล้วแหลก ฟึบ มีการแอบเงี้ยฮะแล้วเหมือนกับภาคเอ่อเหมือนกับ Splinter Cell Blacklist นะคือการหลบอยู่ตรงมุมตึกแล้วสามารถแล้วเรียกมาแล้วเรียกเอ่อเป่าผิวปากนะครับเรียกคนมาได้ มาอ่ะกูมากูจัดการให้หมดอ่ะอ่ะมา เอ้ย ปาระเบิดควัน มามาหนูมาอีนางหนูเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันตื่นแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยเอาดาบแทง ภาคนี้ดาบก็สามารถทำการลอบสังหารได้ไม่ว่าจะเป็นดาบยาวดาบสั้นนะฮะ รู้สึกหมัดก็ใช้ได้มั้ง ตรงนี้จะปีนขึ้นไม่ได้เอาเหี้ย ธงอังกฤษหลาเลยนะฮะ มันไม่เห็นมันไม่เห็น มันไม่เห็นนี่กระแทกล่วงลงไปตกทะเลไปวะอ๋อตกป่าไป โอเคสำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้แล้วกันนะฮะ โอ้ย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 แหลกแหลกแหลก เขตสีแดงก็จะเป็น restrict zone เหมือนกันโอเคสำหรับถ้าเกิดมีใครสงสัยอะไรอยากรู้ทริคอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามกันมาได้นะที่เพจไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์คอมเมนต์ผมอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยได้ตอบนะเพราะผมไม่ค่อยได้เข้าไปดูคอมเมนต์เท่าไหร่เฮ้นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าเกมหน้าความอื่นข้างหน้านะจ๊ะอิ๊ว